กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิโลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์